แล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับ พร้อมนะครับ
ต้องหันหน้า
กล้องอยู่นะครับอาจารย์
กล้องนี้ โอเค
พร้อมนะครับ 5 4 3 2
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกับสภาคณาจารย์นะครับในรายการ SWU Talk นะครับคิดพูดเปลี่ยนนะครับก็วันนี้ในหัวข้อของเมนู 30 บาทนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติเติมประเสริฐกุลนะครับรองอธิการบดีฝ่ายการคลังและทรัพย์สินนะครับวันนี้ได้ให้เกียรติกับทางสภาคณาจารย์นะครับในการที่จะมาพูดคุยถึงนโยบายนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทางประชาคมของมศวเรามากๆทั้งบุคลากรคณาจารย์รวมไปถึงนิสิตทุกๆคนนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆและกราบสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางสภาคณาจารย์นะครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับ
ครับ ก็เราไม่เสียเวลานะครับจริงๆอยากเริ่มในการพูดคุยกับอาจารย์เลยแล้วกันนะครับในประเด็นแรกก่อนว่า
ครับ
ตั้งแต่ที่อาจารย์รับตำแหน่งนี้แล้วอยู่ๆก็โอ้เป็นสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์หนึ่งของมศวเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ใน PR สวูเลยนะครับอาจารย์ว่า
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีนโยบายอาหารเมนูละ30 บาทขึ้นมาอยากทราบที่มาของนโยบายนี้ก่อนครับอาจารย์ว่ามาจากไหนแล้วทำไมทางฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยถึงนำเสนอนโยบายนี้ขึ้นมาครับ
ครับผมก็จริงๆนโยบาย เมนูอาหาร30 บาทเนี่ยเป็นเมนูเป็นนโยบายที่มาจากทางท่านอธิการบดีเนาะ
ครับ
นะครับท่านอธิการบดีเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับกับ บุคลากรแล้วก็นิสิตนะครับในมหาวิทยาลัยนะครับท่านก็มีแนวคิดที่ว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยนะครับเราอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆราคาอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับอาจารย์
นะครับเราจะทำยังไงที่จะมีมาตรการหรือวิธีการเนี่ยนะครับจะช่วยเหลือนิสิตกับบุคลากรของมหาวิทยาลัยได้นะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ท่านคิดก็คือเรื่องของนโยบายอาหารนะครับว่าเนี่ยเราก็ต้องกินข้าวกันเนาะมามหาวิทยาลัยอย่างน้อยก็มี2มื้อแหละนะครับเช้ากลางวันหรือกลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็3มื้อเลยด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ถ้าเราพอจะเยียวยาเป็นสวัสดิการให้นะครับกับนิสิตหรือบุคลากรได้เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เลยเป็นโจทย์จากท่านอธิการบดีว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับถ้าเกิดเราอยากจะ launch แคมเปญเรื่องของเมนูอาหาร30 บาทนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของ
ครับ แล้ว อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งทำไมต้องเป็น30
ครับ
บาทครับอันนี้เราฐานคิดของมหาวิทยาลัยในการทำไมบอกว่าเป็นมาหยุดที่ตัวเลขตรงนี้ครับอาจารย์
คือ ครับครับจริงๆเราลองคิดหลายหลายโมเดลมากหลายวิธีเนาะนะครับเราก็ไป survey ราคาอาหารเนาะนะครับว่าเนี่ยตอนนี้ราคาอาหารที่อยู่ในโรงอาหารเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับข้างนอกนะครับอาจจะมีบางเมนูที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ราคาไหนที่นิสิตเนี่ยจะสามารถจับจ่ายได้
อ่า
นะครับที่จะช่วยทำให้เกิดเขาเรียกว่าค่าครองชีพของเขาเนี่ยในแต่ละวันมันลดลงได้นะครับ
ครับ
มันก็ต้องพิจารณาในหลายมิตินะครับคือถ้าเราลดราคาลงมามากเนี่ยนะครับในฐานะผู้ประกอบการเองเนี่ยก็อาจจะเดือดร้อนเหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่ามันก็จะมีต้นทุน
ครับ
ของตัววัตถุดิบต้นทุนของราคาแก๊สค่าแรงอะไรอีกนะครับมันก็ต้อง balance กันนะครับระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับมันก็เลยมาจบกันที่ราคา
ครับอาจารย์ อ่า ครับ
30 บาทแล้วกันนะครับน่าจะพอเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งคนจ่ายก็จ่ายไหวนะครับคนขายเองก็ไม่ได้รู้สึกได้รับผลกระทบจนเกินไปนะครับผม
อ่าครับ ครับ แบบนี้สมมติว่าผมมา100 บาทก็ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยได้นะอาจารย์เพราะเรามีตู้กดน้ำด้วย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็วันก่อนเล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้มีโอกาสได้ลงไปพูดคุยในร้านค้าเนาะนะครับผู้ประกอบการเองก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็มีนิสิตบางคนเลยนะครับก็กินข้าวกับเรา3มื้อเลย
นะครับอาจารย์ครับ ครับได้ครับ ครับ
นะครับก็คือแปลว่าใน1วันเนี่ยเขาก็ใช้งบประมาณเนี่ยเฉพาะค่าอาหารก็คือ90
โอ้
บาท3 มื้อใช่ไหมฮะจริงๆถ้าเกิดมองว่าราคาอาหารโดยเฉลี่ยเนี่ย50
ครับ
บาทนั่นแปลว่าวันนั้นเขาประหยัดไป60 บาทเลยนะต่อวันถูกไหมฮะ
อ่าครับใช่ครับ
ถ้าคิดเป็นเดือนเนี่ยก็เป็นหลักพันเหมือนกันใช่ก็จะไปชดเชยในเรื่องของค่าเดินทางที่เขาอาจจะต้องเสียอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่นิสิตเองน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยครับผม
เป็นหลักพันครับ ครับ อาจารย์พูดถึงนิสิตคราวนี้มีคำถามขึ้นมาครับอาจารย์เพราะว่า ทางสภาคณาจารย์เราก็ไปดูเหมือนกันอาจารย์โดยเฉพาะใน
ครับครับ
PR สวูที่พอเราประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไปเนาะจากมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีคำถามจากคนที่อยู่รอบข้างของมศวว่าโครงการนี้อาจารย์กลุ่มเป้าหมายจริงๆคือใคร
ครับ อืม ครับครับ อืม ครับครับ
แล้วใครสามารถใช้บริการต่อเมนู30 บาทนี้ได้บ้าง
ครับครับ
จำเป็นไหมครับที่จะต้องเป็นนิสิตหรือบุคลากรของมศวเท่านั้นครับ
อืม ครับ ครับครับจริงๆจริงๆไม่จำเป็นนะครับเป็นเมนู30 บาทที่เราเปิดกว้าง
อ่าครับ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาบอกว่า majority หลักเนี่ยของในมหาวิทยาลัยที่เราอยากให้ได้ประโยชน์ก่อนก็คือนิสิตเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากเรามีนิสิตที่อยู่ในแคมปัสเนี่ยนะครับรวม2แห่งเนี่ยทั้งประสานมิตรแล้วก็องครักษ์เนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณ 30,000 กว่าคนละ
อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องมาใช้บริการเนาะของโรงอาหารนะครับนี่น่าจะเป็นกลุ่มหลักเรามีบุคลากรอีกประมาณ
ครับผม
6,000 ถึง 7,000 คนนะครับที่ก็มีโอกาสในการใช้บริการของโรงอาหารเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็น
โอ้ ครับ
priority แรกนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีคนนอกผู้ปกครองเข้ามานะครับแล้วก็อยากจะได้ทานเมนู30
ครับ
บาทเราก็ไม่ได้ขัดข้องในเรื่องนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับ
ก็คือ ให้กับทุกคน
ใช่ใช่ครับผม
ครับ อาจารย์ครับอยากถามอีกประเด็นหนึ่งในเชิงบริหารก่อนว่านโยบายเนี่ยครับมีความเชื่อมโยงกับนโยบายของมหาวิทยาลัยและวิสัยทัศน์ของเลิฟซูยังไงบ้างครับ
ครับผมจริงๆก็จริงๆอันนี้เป็นนโยบายจากท่านอธิการเนาะนะครับก็จริงๆเป็นไปตามทั้งตัว
ครับ
O แล้วก็ตัว V นะครับที่ท่านอธิการอยากให้เกิดนะครับ
ครับ
opportunity เนี่ยนะครับตัว O นะครับที่อยากจะให้กับทุกคนนะครับได้มีโอกาสในการเข้าถึงนะครับสวัสดิการแบบนี้นะครับตัว
ครับ ครับ
V ก็เป็นในเรื่องของ value added นะครับก็คือว่าคุณก็ได้มูลค่าเพิ่มนะกับเงินที่จ่ายในน้อยลงนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่ามันก็จะไปตอบโจทย์กับวิสัยทัศน์นะครับที่ท่านอธิการตั้งใจไว้นะครับ
ครับผม ครับ ครับ ก็จริงๆทำให้เราได้เห็นเนาะอาจารย์ว่าตั้งแต่ มีนโยบายนี้ขึ้นมานะครับมันก็เป็นผลตอบรับที่นิสิตเองก็พูดนะครับแล้วก็รวมถึงประชาคมคนอื่นๆที่อยู่โดยรอบของมหาวิทยาลัยเราเนี่ย
ครับครับ ครับครับ ครับ
ได้สนใจ
ใช
กับเรื่องนี้ที่
่
PR สวูประกาศออกไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่ามีคอมเมนต์
ฮะ
จากคนอื่นมาเหมือนกันที่ไม่ได้เป็นประชาคมมศว
ครับครับผม
นะครับคราวนี้ครับอาจารย์อยากทราบเหมือนกันว่า มหาวิทยาลัยมีกลไกหรือการบริหารจัดการอย่างไรครับที่ทำให้ร้านค้าถ้าเรามองในมุมผู้ประกอบการเนาะอาจารย์ถ้าผมเป็นผู้ประกอบการร้านค้าอยู่ได้ที่30
อืมอืมครับครับ
บาทโดยยังคง
อืม
คุณภาพและปริมาณ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยมีกลไกในการจัดการเรื่องนี้อย่างไรครับอาจารย์
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเวลาเราจะออกนโยบายอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับคือมันก็ต้องมองครบทุกมิตินะครับหรือจริงๆก็คือทุก
ครับ
stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม
stakeholder ที่เป็นกลุ่มผู้รับประโยชน์หลักก็คือนิสิตและบุคลากรแน่นอนต้องได้แต่ในมุมของผู้ประกอบการเองเนี่ยมีการเชิญพูดคุยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับซึ่งผู้ประกอบการในมหาวิทยาลัยเนี่ยน่ารักมากนะครับเราเชิญคุยนะครับพบกันเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราทำไมถึงอยากทำนโยบายนี้นะครับเราต้องการอะไรก็สื่อสารให้ผู้ประกอบการทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็ทางผู้ประกอบการเองก็อาจจะมีข้อทักท้วงในเชิงที่ว่าเอ๊ะถ้าเขาขายได้ลดลงนะรายได้เขาน้อยลงมหาวิทยาลัยจะทำอย่างไรซึ่งมันก็เลยต้องคิดทั้งองค์ประกอบนะครับ
ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ทางมหาวิทยาลัยเองก็ได้พิจารณาในประเด็นนี้ด้วยว่าในแง่การบริหารจัดการเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาขายในเมนู30 บาทเราก็คงต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของค่าเช่านะครับ
ครับ อืม
คือมหาวิทยาลัยเองเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ใช่เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราได้ค่าเช่าลดลงนะครับจากผู้ประกอบการถ้าเทียบกับประโยชน์ที่นิสิตและบุคลากรที่ได้รับเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นผลกระทบทางสังคมที่ดีแหละ
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับคือเราบางทีเราไม่ได้สนใจในเรื่องของตัวเลขอย่างเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารกับผู้ประกอบการอยู่เรื่อยๆก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยก็ต้องอยู่ได้นะครับผู้ประกอบการก็ต้องอยู่ได้นิสิตก็ต้องอยู่ได้บุคลากรอยู่ได้คือทุกคนอยู่ได้ไปด้วยกันนะครับเราไม่ได้เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างกำไรเพียงอย่างเดียวแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้เกิดขึ้นกันในสังคมนะครับซึ่งไอตัวนโยบายนี้นะครับก็คิดว่ามันมี
ครับ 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 อืม
Impact ระดับหนึ่งนะครับเป็นความตั้งใจที่เราอยากให้เกิดนะครับเราก็เลยมีนโยบายในการพิจารณาว่าเรื่องของการลดค่าเช่าหรือช่วยเหลือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็ได้มีการสื่อสารไปละนะครับผู้ประกอบการเองก็เข้าใจแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกันทุกร้านนะครับผม
ครับ ครับ คราวนี้อยากทราบที่มาของเมนูอาหารเนาะอาจารย์จริงๆมันก็
อืม
มีทั้ง เสียงที่ตอบรับแล้วก็เสียงที่ส่งเสียงมาบ้างเล็กๆน้อยๆ
อืมอืมครับ อ่าอ่าครับครับ
อยากทราบว่าอาจารย์เมนูเหล่านี้ครับที่มหาวิทยาลัยประกาศในรอบแรกเนาะ
ครับครับ
เมนูเหล่านี้มาจากผู้ประกอบการเป็นคนเลือกมาให้เราหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นคนจัด
ครับ ครับต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นการขอความร่วมมือเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเมนูในล็อตแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมนูที่ทางร้านเนี่ยเสนอมานะครับเนื่องจากเขาก็ต้องพิจารณาในเรื่องของต้นทุนของทางร้านด้วยที่เขาสามารถทำได้และไปต่อได้ใช่ไหมฮะก็อันเนี้ยในล็อตแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราก็รับฟังเสียงของนิสิตเนาะนะครับว่าถ้าเกิดนิสิตเองรู้สึกว่ามันควรจะมีเมนูไหนอยากได้แบบไหนนะครับก็อาจจะมาพูดคุยนะครับเจอผมข้างนอกเนี่ยก็เข้ามาบอกได้เลยนะครับทักทายกันนะครับเราก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยก็ส่วนตัวก็ชอบไปเดินในโรงอาหารก็คอยไปดูด้วยว่า
ครับ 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 ครับผม ครับ อ่า ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็เข้าใจเนาะพอเรามีนโยบายแบบนี้ก็จะมีเสียงผลกระทบมาบ้างในบางเรื่องเราก็จะค่อยไปดูแล้วก็มีการสื่อสารนะครับกับผู้ประกอบการนะครับว่าให้เป็นไปตามนโยบายที่เราต้องการนะครับผม
อ่าครับ ครับ อันนี้งั้นพออาจารย์พูดถึงเสียงตอบรับจากนิสิตไปขอไปที่เสียงตอบรับเลยเนาะอาจารย์ว่า
ครับครับ
ทางมหาวิทยาลัยมีกระบวนการหรือว่ามีระบบในการที่จะประเมินโครงการนี้อย่างไรบ้างอย่างเป็นรูปธรรมไหมครับอาจารย์
อืม ครับครับครับก็ พอเราเริ่มมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนที่เรา kick off ก็คือวันที่ 1 ตุลาเนาะนะครับผ่านมาเกือบเดือนละนะครับส่วนตัวเองเนี่ยนะครับณเวลานี้ก็ใช้วิธีการเหมือนเข้าไปเดิน
ครับ
survey เอง
ครับ
นะครับแล้วก็พูดคุยกับนิสิตนั่นแหละว่า
ครับอาจารย์
ได้ปริมาณอาหารตามที่เขาโฆษณาหรือเปล่าที่เราให้ติดป้ายไว้เนี่ยจริงๆก็คืออยากจะบอกว่าไม่ใช่ป้ายเพื่อโฆษณาชวนเชื่อแต่มันคือควรจะได้แบบตามในรูป
อืม อ่าครับ อ๋อ ก็คือเหมือนให้นิสิตได้ตรวจสอบด้วย
ใช่ใช่ใช่ที่
ว่าตามนี้ไหมตรงปกไหม
ถูกต้องว่าตรงปกไหมที่เราให้เขาถ่ายรูปเนี่ยนะครับให้จัดจานมาแล้วถ่ายรูปให้เนี่ยอันนี้เป็นวิธีกำกับแบบหนึ่งนะครับที่จะบอกว่าอยากให้สิ่งที่เสิร์ฟให้กับนิสิตอ่ะมันตรงกับรูปที่ให้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ อืม งั้นรูปนี้ไม่ได้มาจาก AI
ไม่ได้มาจาก AI
มาจากการที่
ใช
ผู้ประกอบ่การ เอามาให้ทางเรา
ถูกต้องแล้วเราก็เป็นคนถ่ายให้นะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นป้ายเอาไว้นะครับเพื่อจะได้เป็นการมอนิเตอร์ในขั้นต้น
ถ่ายรูปเลย อ่าครับ
ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้เดินได้พูดคุยกับนิสิตเนาะก็พยายามถามว่าโอเคมีร้านไหนบ้างที่
ครับ
ทำไม่ตรงปกไหมหรือตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้มีการสื่อสารกลับไปยังตัวผู้ประกอบการนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอยากจะสื่อสารเจอผมเนี่ยนะครับที่เดินในมหาวิทยาลัยยินดีเลยนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วก็บอกอาจารย์เนี่ยไปสั่งอาหารร้านนี้ไม่เห็นเหมือนที่โฆษณาไว้เลยนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นในเบื้องต้นนะครับแต่เดี๋ยว
อ่าครับอาจารย์ ครับ ครับผม ครับ อ่าครับผม ครับ
ในลำดับถัดไปเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการประเมินนะครับเดี๋ยวอาจจะให้นิสิตเนี่ยนะครับช่วยกันประเมินบุคลากรช่วยกันประเมิน
อ่าครับผม ครับ
นะครับว่าร้านไหนเนี่ยนะครับที่ สามารถทำตามนโยบายของมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดีนะครับเช่นมันก็เริ่มมีได้ยินมาบ้างเนาะบางร้านเนี่ยบอกว่าโอเค เราเมนู 30 บาทก็จริงนะครับแต่พอเราเห็นว่ากับมันน้อยไปเมื่อเทียบกับข้าวก็เพิ่มกับให้ด้วยอันนี้ก็จะมี
อ่า ครับ
บางร้านเนื้อเด็กก็จะชมมาว่าทำให้หรือบางร้านก็มีเมนูที่ไม่ได้อยู่ในเมนูที่เรากำหนด
ครับ
แต่ก็สามารถให้ 30 บาทได้เหมือนกัน
อันนี้ ผมก็ได้รับ feedback มาจากนิสิตเหมือนกันว่าบาง่ร้านก็บอกพอเป็นนิสิต
ใช
ขายให้ในราคา 30ด้วย
ใช่ ใช่ผมว่าผู้ประกอบการเราอยู่กันมานานนะครับเราก็จะมีความคุ้นเคย
ครับ ครับ ใช่อาจารย์
กับตัวนิสิตกับบุคลากร
หลายหลายร้านเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยผมเรียน
ใช่ไหมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะมีการให้นิสิตช่วยกันประเมินแล้วก็
<laughs> ครับ
feedback นะครับว่า
ครับ
โอเคบางอันเนี่ยผมก็เข้าใจนะมันอาจจะมี negative feedback บ้างบางครั้งแต่มันก็เอามาใช้ในการปรับปรุงแหละนะครับมหาวิทยาลัยเองไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ ครับผม
นะครับแต่บางทีเราไม่ได้มีข้อมูลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสเจอนะครับหรือส่งข้อมูลได้นะครับมาที่ฝ่ายจัดการทรัพย์สินซึ่งผมดูแลอยู่ตรงนี้นะครับก็จะสามารถที่จะบอกได้ว่าเราก็คอยกำกับเวลามีเสียงมาว่าเราก็จะบอกไปเลยว่าร้านนี้ผมได้รับการร้องเรียนมานะว่า
ครับ ครับผม ครับ
ราคาที่คุณขายเนี่ยมันไม่ตรงกับที่คุณอย่างเงี้ยนะครับก็มีเหมือนกันก็มีชี้แจงไปบ้าง
อืมครับ งั้นก็อาจจะต้องให้บุคลากรและประชาคมมศวรอสักครู่นะครับเดี๋ยว
ครับ ครับ
ทางมหาวิทยาลัยอาจจะมีระบบในการที่เราจะประเมินแล้วก็อาจจะมีกระบวนการในการส่งเสียง
ครับครับ ครับครับครับ
ขึ้นมาเพื่อเป็นการปรับปรุงแล้วกันเนาะครับ
ครับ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 ผมก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่อง
อาจารย์
feedback เนาะคือบางทีเราก็ไม่ได้รู้หมดเพราะฉะนั้นน่ะนิสิตนะครับหรือบุคลากรเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็ยินดีนะครับเราก็ไปใช้ในการปรับปรุงกันนะครับเพื่อการพัฒนาของมหาลัยให้ดีขึ้น
ครับ ครับผม ครับคราวนี้กลับไปที่เรื่องกลไกการบริหารจัดการนิดเดียวครับอาจารย์
ครับ
อยากทราบเหมือนกันว่าทางมหาวิทยาลัยมีเกณฑ์ในการตรวจสอบคุณภาพสุขอนามัยหรือว่า ตัวความสะอาดของร้านยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับครับครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ท่านอธิการให้ความสำคัญนะครับตอนนี้เราก็มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับ
มาดูในเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราลดราคาอาหารถูกลงแล้วเขาไปใช้วัตถุดิบที่แย่ลงนะครับหรือไม่เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะ
อืมครับ ครับ ครับ
การส่งมอบราคาอาหาร30 บาทก็ต้องเป็นไปอย่างที่ถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับซึ่งตอนนี้
อืม
ก็อยู่ในช่วงเวลาแล้วกันนะครับเป็นนโยบายที่เรากำลังดำเนินการนะครับการปรับปรุงในเรื่องสุขลักษณะต่างๆก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็
ครับ ครับผม
รับเป็นคอมมิชเมนต์ที่ทางมหาวิทยาลัยเองในทีมผู้บริหารเองก็ให้ความสำคัญแล้วก็กำลังดำเนินการครับผม
ครับ ครับจริงๆมหาวิทยาลัยเรามีทั้งโครงการที่เป็นสุขภาวะเยอะมากเนาะอาจารย์ทั้งฝั่งมศวประสานมิตรเราก็มีอโศกโมเดล
ใช่ใช่ใช่ ครับครับครับ ใช่ใช่
ฝั่งองครักษ์เราก็มีองครักษ์โมเดล
ใช่ใช่
นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของสุขภาวะตลอดคราวนี้อาจารย์ครับ
ใช่ ครับ
มีเสียงของนักศึกษาหรือนิสิตของเราด้วยเหมือนกันว่ามีแผนจะมีการส่งเสริมเมนูสุขภาพในราคาย่อมเยาด้วยไหม
อืม ครับครับมีครับก็อันนี้เราก็จะมีเกณฑ์นะครับอย่างที่บอกว่าเราตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเนาะนะครับเพื่อดูในเรื่องของสุขภาวะต่างๆแบบองค์รวมนะครับซึ่งกรรมการชุดนี้ก็จะทำการวิเคราะห์เนอะว่าสุขภาวะที่ควรจะเป็นได้แก่อะไรบ้างความสะอาดที่อยู่ในโรงอาหารตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับเรามีแผนที่จะใช้ในการปรับปรุงต่างๆนะครับรวมถึงเมนูอาหารร้านอาหารที่มีผลต่อสุขภาพนะครับของผู้ใช้บริการนะครับจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการหมดละนะครับเรากำลังคิดทำเป็นแผนออกมานะครับแล้วน่าจะเริ่มนำไปปฏิบัติใช้เนี่ยเร็วๆนี้นะครับผม
ครับ ครับ ครับผม อ่าครับ ครับ อืมครับผม ครับ ครับ ก็อาจจะต้องฝากไปถึงประชาคมมศวว่าอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าโครงการเราเพิ่งเริ่มมา 20 วันเองเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าโอเคเสียงตอบรับและ
ครับครับ <laughs> ใช่ ใช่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 
feedback เนี่ยไปในเชิงบวกเยอะนะครับแล้วก็
ครับครับครับ
อาจในเรื่องของการส่งเสียง ที่จะมาบอกทางมหาวิทยาลัยอาจจะรอนิดนึงนะครับเพราะว่าโครงการเวลาเราทำไปแล้วมันอาจจะต้องมีการประเมินแต่ว่าต้องทิ้งระยะเวลาให
ครับครับครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
้ ให้มันตกผลึกนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันต่อ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
คราวนี้อาจารย์ครับ ในเฟสแรกเนี่ยครับอาจารย์ต่อไปอาจารย์คิดว่าโครงการนี้มันจะยั่งยืนหรือว่ามันจะอยู่กับมศวไปนานขนาดไหน
ครับ ครับครับ
แล้วรายการอาหารเมนูอาหารจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับครับก็อย่างที่อาจารย์กายบอกเนอะทุกอย่างก็คือต้องมีการประเมิน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะรับ feedback แล้วก็ข้อเสนอต่างๆนะครับเดี๋ยวเมื่อเราเริ่มกระบวนการเข้าสู่การประเมินเนาะก็อาจจะต้องการเสียงของทุกคนน่ะที่มีการใช้บริการก็อาจจะบอกมาบอกว่าอยากขอให้เพิ่มเมนูอย่างไรมหาวิทยาลัยก็ไปหากลไกนะครับในการ support ต่อไปเพื่อให้เกิดความยั่งยืนคือเราไม่ได้คิดว่าโครงการนี้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วจะหายไปจริงๆตามนโยบายท่านอธิการก็คือให้เป็นไปตลอด
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับส่วนการเพิ่มเมนูเนี่ยเดี๋ยวขอไปพิจารณานะครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันก็จะไปมีผลกระทบกับเรื่องต้นทุนเราพยายามจะทำให้ต้นทุนของการบริหารจัดการโรงอาหารนะมันต่ำลงเมื่อต้นทุนในการบริหารจัดการมันต่ำลงนะครับทางผู้ขายเองไม่ได้รับผลกระทบนะครับผมว่าโครงการนี้ก็จะสามารถไปต่อได้อย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับณวันนี้ยังไม่ได้มีกำหนดขอบเขตเรื่องของการสิ้นสุดนะครับของโครงการว่าจะไปสิ้นสุดที่เมื่อไหร่นะครับก็จะดำเนินไปต่อเรื่อยๆครับ
อ่าครับ ครับ อ่าครับ จริงๆเสียงจากนิสิตอะครับอาจารย์อาจจะไม่ต้องให้ทุกเมนูมาเพิ่มก็ได้แต่นิสิตอาจจะแบบ
ครับ
voice มานิดนึงว่าอยากให้หมุนเวียน
อยากให้หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะได้
นะครับเพื่อไม่ให้เบื่อกับราคาที่เป็นอยู่
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะครับคราวนี้อาจารย์ครับ นโยบายเนี้ยอาจารย์คิดว่ามันส่งผลต่อการลดค่าใช้จ่ายหรือว่า ค่าครองชีพของนิสิตและบุคลากรอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้าง
ครับครับ
อันส่วนนี้จะมีการประเมินออกมาให้เราทางประชาคมได้เห็นด้วยไหมครับอาจารย์
ครับครับก็เดี๋ยวเราก็คงจะเก็บข้อมูลนะครับว่าสรุปแล้วมีจริงๆผมก็ได้ไปลองถามร้านค้าเนาะว่าปรากฏแล้วเนี่ยนะครับมีผู้มาใช้บริการเนี่ยที่เลือกเมนู30
ครับ
บาทเยอะน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งเราก็จะ
อ่าครับ
track จากตรงนั้นนะครับว่าจำนวนคนที่ใช้บริการเพราะว่าเข้าใจว่ามันก็เป็น
อ๋อ
choice เนาะนะครับว่าเป็น
ครับ
option ว่าเราอยากจะเลือกกินเมนูปกติหรือเมนู 30 บาทอันไหนได้รับความนิยมมากกว่ากัน
อ๋อครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะดูว่าถ้าเกิดมันมีในปริมาณเท่าไหร่มันสามารถลดค่าใช้จ่ายเขาไปได้เท่าไหร่ต่อปีต่อเดือนเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เห็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับผม
ครับ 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 เข้าสู่คำถามท้ายๆแล้วครับอาจารย์อยากทราบเหมือนกันว่ามหาวิทยาลัย ใช้งบประมาณกับการดำเนินโครงการนี้เยอะไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วแบบเป็นแค่การขอความร่วมมือ
ครับ จริงๆก็ต้องมีงบประมาณเพราะว่าแต่ว่างบประมาณที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือเขาเรียกว่ายังไงล่ะมันก็ไป trade off กันกับจำนวนค่าเช่าที่เราได้ลดลงละกันนะครับเพราะว่า
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหากำไรเป็นหลักเพราะฉะนั้นนะเราก็มาดูว่าอะไรที่เราพอจะลดหย่อนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการได้มันคงไม่ได้เป็นลักษณะของการควักเงินออกไปจ่ายเพื่อเข้าไปในโครงการนี้แต่มันเป็นเหตุให้อาจจะทำให้ตัวเลขเราอาจจะไม่ได้
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะค่าเช่านะครับแบบเดิมที่เราเคยได้ก็ไปปรับ
ครับ
business model เล็กๆแล้วกันที่ไม่ได้รับผลกระทบทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ในตัวของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับก็จะใช้วิธีการบริหารจัดการและกันเข้ามาช่วยนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ คราวนี้อีกนิดเดียวครับอาจารย์ <coughs> มหาวิทยาลัยมีแผนการทำให้โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ยั่งยืนอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ ก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราคงต้องใช้กระบวนการในการเก็บข้อมูลเนาะแล้วเดี๋ยวก็มาดูว่า
ครับ
feedback ที่ได้มาเนี่ยเราจะไปปรับปรุงแล้วก็ปรับแก้อย่างไรนะครับก็อาจจะเห็นในรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
หรือวิธีการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยและกันเพิ่มเติมเข้ามาครับผม
ครับ ได้ครับอาจารย์จริงๆสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ประชาคมของมศวเราเยอะมากนะครับถือว่า
ครับ ครับ
จริงๆมันเหมือนเป็นสวัสดิการส่วนหนึ่งด้วยซ้ำนะครับที่เกิดให้กับประชาคมมศวอยากทราบอีกนิดนึงครับอาจารย์ไหนๆอาจารย์มานั่งอยู่ตรงนี้กับพวกเราสภาคณาจารย์และประชาคมมศวแล้วนะครับอยากสอบถามอาจารย์ครับว่าทางฝ่ายจัดการทรัพย์สินนะครับมีโครงการอื่นๆหรือนโยบายอะไรที่กำลังจะประกาศอีกไหมครับอาจารย์ให้เราได้
ครับครับครับ อืม ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ อืม
พบเห็น
อ่า
นะครับ
ก็คงมีครับเร็วๆนี้ก็จริงๆส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะดู2เรื่องเนอะก็คือส่วนที่เป็นคลังนะครับเรื่องการเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระทบกับตัวบุคลากรค่อนข้างเยอะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนอะอันนี้อยู่ในระหว่าง
ครับ ครับ
กำลังดำเนินการหลายๆเรื่องแล้วกันเดี๋ยวพอเป็นรูปธรรมเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับอาจารย์
เอาส่วนที่เป็นจัดการทรัพย์สินที่เราเห็นกันก่อนก็คือในส่วนตอนนี้ที่เราปรับเรื่องเมนู30 บาทเนี่ยนะครับอีก plan หนึ่งที่เราตั้งใจจะทำก็คือการเพิ่มร้านค้าที่เป็นทางเลือกต่างๆนะครับให้กับนิสิตและก็บุคลากรนะครับคิดว่าการที่เราอยู่ในแคมปัสเนี่ยนะครับในประสานมิตรเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันอยู่ในเมืองก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าเรายังสามารถมีโอกาสนะครับที่จะมีร้านค้าใหม่ๆมีทางเลือกใหม่ๆให้กับนิสิตและก็บุคลากรได้นะครับและยิ่งฝั่งองครักษ์เนี่ยนะครับอันนี้เป็นแผนและก็ความตั้งใจเลย
อ๋อครับ ครับ ครับ
ที่เรารู้สึกว่าอยากจะพัฒนานะครับให้เขาเรียกว่าอะไรนะการใช้ชีวิตในแคมปัสเนาะนะครับเราเรียนบางทีเนี่ยเราก็เห็นภาพจากการไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วก็มีแคมปัสที่มันถูก stand alone ออกไปอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้อยู่ในเมืองมากมันจะต้องมี facility อะไรให้มันครบนะครับซึ่งตอนนี้เราไปเก็บข้อมูลมาแล้วนะครับทั้งฝั่งหอพักเองเนี่ยของนิสิตนะครับว่าติดในเรื่องอะไรนะครับต้องมีร้านค้าหรือสวัสดิการแบบใดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างคือกระบวนการเนาะที่เราอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมีพยายามมีร้านใหม่ๆนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็พื้นที่ที่ยังมีที่ว่างอยู่เนี่ยก็จะพยายามให้ร้านเข้ามาลงให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อได้เป็นทางเลือกให้กับนิสิตโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งองครักษ์เนี่ยจริงๆยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะมากนะครับ
ครับ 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 อืม ครับ เมนู 30 บาทนี้ที่องครักษ์ก็มีใช่ไหมครับอาจารย์
มีครับผมมี
ทุกโรงอาหารไหมครับ
เป็นโรงอาหารกลางแล้วกันที่เป็นของนิสิตอย่างเงี้ยครับที่ส่วนใหญ่นิสิตและบุคลากรไปใช้
ครับ ครับ อย่างโรงอาหารหอพักโรงอาหารวิศวะใช่ไหมครับที่น้องๆจะเรียกกัน
โรงอาหารหอพักใช่ใช่ก็จะเป็นแบบนั้นใช่ใช่ครับผม
ครับเพราะเมื่อกี้เห็นดูเมนูก็จะมีอยู่2โรงอาหารเนี่ยใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ครับ อาจารย์ครับแล้ว อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายเนาะอาจารย์
ครับ
ทางเมื่อกี้อาจารย์ก็ได้ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเราจะมีโครงการต่างๆมากมาย แล้วก็ได้คุยกับอาจารย์นอกรอบนะครับ
อืมอืม
ท่านผู้ชมครับก็ได้เห็นว่ามหาวิทยาลัยอาจจะมีกระบวนการของการปรับปรุงสถานที่ต่างๆเพื่อรองรับ
ใช่ใช่
Facility ที่เพิ่มขึ้น
ครับครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่ก็จริงๆนอกจาก concern เรื่องร้านแล้วอ่ะอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยในพื้นที่อย่างประสานมิตรเองที่เรา
ครับ
คิดว่าเป็นปัญหาหนึ่งของนิสิตก็คือเรื่องพื้นที่ที่เป็นหลังเลิกเรียนแล้วไม่ค่อยมีพื้นที่นั่งนะฮะฉะนั้นไอ้ร้านต่างๆที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีข้อกำหนดหนึ่งก็คือว่าเป็นร้านที่แบบนั่งได้เนาะไม่ใช่ว่าท้ายสุดไปซื้อมาไม่มีที่นั่งกินก็ต้องไปหาพื้นที่นะครับบางพื้นที่เนี่ยเราก็อาจจะปรับไปเป็น
อ่าครับ ครับ อืม ครับ
co-working space นะครับให้กับนิสิตเนี่ยให้มีการใช้งานพื้นที่ในมหาวิทยาลัยได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็คิดว่านะครับเดี๋ยวคือตอนนี้ก็เข้าใจว่าในพื้นที่ประสานมิตรเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดมาก
อ่าครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ทางมหาวิทยาลัยเองอ่ะท่านอธิการบดีก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ให้นโยบายมาว่าพื้นที่ตรงไหนที่จะคืนให้กับนิสิตได้เนี่ยก็จะคืนกลับไปนะครับเพื่อให้มีพื้นที่หลังเลิกเรียนนะครับสามารถมานั่งพูดคุยทำงานทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้นะครับผม
ครับ ครับก็สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงทางประชาคมมศวในเรื่องของทางการจัดสวัสดิการหรือว่า
ครับ
facility ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับประชาคมนะครับอาจารย์
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ผ่านมากับเสียงตอบรับนะครับที่ชื่นชอบในนโยบายนี้นะครับของท่านอธิการบดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเมื่อเริ่มกระบวนการแล้วครับมันก็ต้องรับ feedback มาแล้วก็ไปใช้ในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงต่อไปนะครับมันอาจจะยังไม่ได้แบบดี 100% นะครับแต่ว่าทุกความเห็นนะครับมหาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะพยายามรับข้อมูลแบบนั้นเนี่ยนะครับไปใช้ในการปรับแก้แล้วก็คำนึงถึงคนที่มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมัน
ครับ
balance แล้วก็ไปต่อได้นะครับผม
ครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับต้องขอบคุณท่าน
ครับ
รองอธิการบดีมากๆนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับทางสภาคณาจารย์ในการมาพูดคุยนะครับกับนโยบายสวัสดิการดีๆนะครับเป็นเมนูอาหาร30
ครับ
บาทที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆเกิดขึ้นมาเพียง 20 วันแต่ว่ากระแสตอบรับถือว่าดีมากทั้งฝั่งประสานมิตรและฝั่งองครักษ์นะครับจริงๆเราอาจจะได้เห็นโครงการอื่นๆหรือนโยบายอื่นๆที่ออกมานะครับภายใต้
ครับ
วิสัยทัศน์ Love SWU นะครับที่ท่านอธิการบดีเองก็ได้ประกาศออกไปสู่ประชาคมมศวไปเมื่อ
ครับ ครับ
เดือนที่ผ่านมานะครับดังนั้นอาจจะอดใจรอนิดนึงกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทั้งในเชิงกายภาพนะครับแล้วก็นโยบายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับชาวมศวนะครับในวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สันติมากๆนะครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ใช่ ครับ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับรายการสวูนะครับ SWU Talk นะครับคิดพูดเปลี่ยนนะครับในหัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสามารถติดตามได้นะครับในทาง เพจของสภาคณาจารย์นะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์อื่นๆนะครับในช่องทางอื่นๆนะครับหรือกดดูย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทางมหาวิทยาลัยจะมีอะไรใหม่ๆออกมาหรือว่าอยากจะให้ทางสภาคณาจารย์เป็นกระบอกเสียงใดๆนะครับในการที่จะพูดคุยกับฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยหรือมีประเด็นทางสังคมใดๆนะครับก็ทางสภาคณาจารย์ก็ยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงในการพูดคุยสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้วก็พบกับการ รายการได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ